สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการวิชาพึ่งตนเองนะครับและช่วงแรกแน่นอนนะครับก็คือช่วงของเกษตรพึ่งตนนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาชาวนาทั่วประเทศมักจะประสบปัญหาคล้ายๆกันนะครับนั่นก็คือปัญหาเรื่องของการเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวนั่นเองเพราะว่าการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนั้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่ได้อยู่ในมือของชาวนาแล้วนะครับแต่ว่าไปอยู่ในมือของนักวิชาการแล้วก็บรรษัทใหญ่ๆนั่นทำให้องค์ความรู้ในการคัดเลือกพันธุ์ข้าวของชาวนานั้นแทบจะสูญหายไปเลยทีเดียวนะครับชาวนารุ่นใหม่ๆที่จะเริ่มต้นทำนาทุกวันนี้ขาดความมั่นใจแล้วก็ขาดองค์ความรู้ในการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยตนเองนะครับวิธีการแก้ไขในการปลูกข้าวแต่ละครั้งก็คือการวิ่งเข้ามาในตลาดเพื่อที่จะไปหาซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกนั่นเองผลที่ตามมาก็คือว่าราคาแพงมีหนำซ้ำข้าวเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นยังไม่ได้คุณภาพด้วยนะครับมีข้าวปลอมปนจนส่งปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งตามมาอีกวันนี้เราจึงมีชาวนาที่ถือว่าเป็นผู้รู้เป็นชาวนาขั้นเทพมาให้ความรู้นะครับในเรื่องของการคัดเมล็ดพันธุ์และการเก็บเมล็ดพันธุ์ว่าวิธีการทำอย่างไรบ้างจะยากง่ายอย่างไรไปติดตามชมได้เลยนะครับ
คือเกิดจากชาวนาเนี่ยต้นทุนที่สูงเพราะว่าหนึ่งสิ่งเจือปนเนี่ยมันก็โดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าอย่างเขาเรียกข้าวดีด อยากจะเรียนรู้ว่าการคัดเมล็ดพันธุ์เนี่ย จะทำยังไงฮะจะต้องปฏิบัติยังไงบ้างฮะ
พันธุ์ข้าวแต่เดิมก็เป็นของชาวนาเขา คัดเลือกเขาเก็บรักษาเขาปลูกกันมาต้องเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วนะ ใครจะรู้ดีกว่าชาวบ้าน เพราะฉะนั้นข้าวจะมีลักษณะแบบไหนอันไหนดีไม่ดีจะปลูกฤดูไหนจะเก็บไปทำอะไรเนี่ยชาวบ้านรู้หมดเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็จะ ไม่มีปัญหาเลยเรื่องพันธุ์ข้าวเพราะว่าคนอื่นยังไม่รู้หรือว่าคนอื่นไม่มาจัดการเรื่องข้าว นี่พอช่วงหลังๆ กรมการข้าวมีบทมากขึ้นเพราะว่ากรมการข้าวจะดูแลเรื่องข้าวโดยเฉพาะอันที่สองก็คือเขตภาคกลางที่มีชลประทานเนี่ย ก็จะเปลี่ยนพันธุ์ข้าวจากพันธุ์พื้นบ้านซึ่งชาวบ้านเขารู้จัก กลายเป็นพันธุ์ข้าวที่กรมการข้าวผสมขึ้นมาใหม่แล้วก็ชาวบ้านไม่รู้จักเลยว่ามันมาจากไหนมันลักษณะเป็นแบบไหนมันชอบอะไรมันยังไงเนี่ยไม่รู้เลยเราก็ต้อง รื้อฟื้นความรู้เดิม นะที่ปู่ย่าตายายเรามีหรือว่าเรามีในท้องถิ่นเอาขึ้นมาก่อนแล้วถึงจะเอาความรู้ข้างนอกเนี่ยที่มันยังขาดอยู่เนี่ยเอามาเติมให้มันเต็มหรือว่าให้มันสมบูรณ์แบบเอามาใช้งานได้จริงเอามาแก้ปัญหาใหม่ได้จริง วิธีการเหล่านี้ มันก็ต้องทำทีละขั้นตอน แล้วก็พอทำได้แล้ว เราก็จะถ่ายทอดให้ เพื่อนบ้านด้วยกันหรือว่า ไปเอาความรู้จากเพื่อนด้วยกันมาเสริมกันเอง แล้วพอทำได้จริงเนี่ยเราก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพัฒนาพันธุ์ข้าวได้เอง แทนกรมการข้าวเลยก็ได้ ถ้าเป็นข้าวพื้นบ้านเนี่ยเริ่มจากเราลงไปในแปลงตอนที่กำลังจะเกี่ยวแล้วไปเลือกเอาต้นสมบูรณ์อ่ะ กอนึงเนี่ยมันจะมีกอที่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะกอที่สมบูรณ์คือแตกหลายหน่อนะก็คือแตกกอดีกอใหญ่จากกอที่ดีที่สุดเนี่ยกลับมาบ้าน มาตากให้แห้ง แล้วก็มาเลือกเอารวงดีที่สุดในกอ หนึ่งต้องรวงยาวนะแต่ส่วนใหญ่จะกอเดียวจะรวงใกล้เคียงกันทีนี้พอรวงใกล้เคียงกันเนี่ยถามว่าอันไหนน้ำหนักดีกว่าหมายถึงว่า เม็ดเยอะกว่าแล้วแต่ละเม็ดเนี่ยมันไม่ลีบ เม็ดดีคือเม็ดที่มันสมบูรณ์มันเต็มมันยาวเรียวไม่มีรอยไม่มีโรคเราเลือกจนกระทั่งเอามันใกล้เคียงแล้วนะพอใจแล้วไอ้ข้าวเปลือกเนี่ยเราคิดว่าพอใจแล้ว เราถึงจะไม่ต้องแกะเป็นข้าวกล้องอีกทีหนึ่งเวลาแกะก็แกะตรงก้นมัน แกะก้นมาให้ฉีกเนี่ยนะ แล้วค่อยๆบีบ บีบก็จะกลายเป็นเม็ดออกมา ถ้ามันมีท้องไข่หมายถึงว่ามันจะมีขุ่นเป็นบางจุดเป็นท้องปลาซิวเราก็ต้องคัดออก ตามหลักการเนี่ยต้องให้ได้ข้าวที่เป็นเม็ดข้าวกล้องสมบูรณ์แบบเนี่ยเกิน100เมล็ดเพื่อให้เพาะงอกในอย่างน้อยได้100ต้น เราจะเอา100ต้นเนี่ยเป็นต้นกล้าไปปักดำเพื่อจะเปรียบเทียบกันในนาเราแล้วก็จาก100ต้นเนี่ยเราจะคัดต้นดีสุดเนี่ย ไม่เกินสักประมาณ5 หรือ 6ต้นเนี่ยเอาไว้ทำคัดต่ออีกฤดูหนึ่ง การจะเพาะเขางอกเขากล้องเนี่ยจะต้องหนึ่งก็คือมันต้องป้องกันพวกแมลงพวกมดเนี่ยมากินตามันฉะนั้นเราจะไปเพาะในวัสดุที่มันมีแต่ความชื้นแล้วไม่มีเชื้อโรคนะเช่น ขี้เถ้าแกลบดำหรือว่าจะเป็นทรายสะอาดเนี่ยได้ นี่พอมีแล้วเราก็เอาทรายใส่นะ ครับทรายใส่ สักเศษ3 ถึง 4นะ ไม่ต้องเยอะนะเสร็จแล้วก็เอา เม็ดข้าวเนี่ยโรยนะ โรยให้ห่าง พอๆกัน พอเราโรยเสร็จเราก็เอาทับสักประมาณเซนหนึ่งไม่ให้มันลอยขึ้นมาให้โดนแสงโดนแมลงโดนมดมากินแล้วก็เอาน้ำลดพอให้ชื้นๆก็พอนะแล้วเราก็ไปเติมที่จานรองให้ไอ้น้ำที่อยู่ในจานรองเนี่ยมันก็จะป้องกันแมลงกับมดไม่ให้มาตอมได้นะไอ้ตรงนี้ยังไม่ได้เป็นแปลงถาวรก็คือเอาไปตกกล้าไว้ก่อนให้มันกล้ามันโตจาก10วันเนี่ยเป็น21วันอย่างน้อยนะสัก3อาทิตย์เนี่ยขึ้นไปแล้วถึงจะย้ายจากไอ้ตัวดินตรงเนี้ยเอาไปปลูกในแปลงจริงๆ รู้ว่าเราคัดได้อย่างน้อย100 เม็ดเนี่ยเอาไปเพาะขึ้นอย่างน้อย100 ต้นเป็นข้าวกล้าเนี่ยนะเป็นต้นกล้าเนี่ยจาก100 ต้นเอาไปปลูกในแปลงใหญ่ แล้วก็ รักษาสภาพแวดล้อมให้อย่างที่เราต้องการเป็นฤดูไหนที่เราชอบนะหรือจะปลูกจริงฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว จะเป็นสภาพดินแบบไหนแบบดินเหนียวดินทรายที่เรามีเนี่ยแล้วก็โรคแมลงเป็นยังไง ปุ๋ยที่จะใช้เป็นใช้ปุ๋ยแบบอินทรีย์แบบไหนหรือว่าจุลินทรีย์ที่ใช้จุลินทรีย์แบบไหนเนี่ย เอาสิ่งที่เราต้องการจะใช้นี่แหละเอาไว้ทดสอบเลยเพราะฉะนั้นไอ้ต้นกล้าต้นไหนจากเม็ดไหนเนี่ยที่มันเหมาะสมกับไอ้สภาพแวดล้อมแบบนั้นเนี่ยมันก็จะตอบสนองดีกว่าเช่นแตกกอมากกว่าต้นแข็งแรงไม่เป็นโรคเป็นแมลงเม็ดเต็มเม็ดดกเราก็จะเอาต้นที่ดีสุดจาก100 ต้นนั่นแหละเอามาทำพันธุ์ต่อฤดูต่อไปคัดต่ออีก คือชาวนาถ้าจะเป็นชาวนาอาชีพ นะ เอาตัวรอดได้แล้วก็มีศักดิ์ศรีแล้วก็สามารถจะอยู่ถาวรยึดอาชีพเนี่ยให้ลูกหลานอยู่ได้ถึงอนาคตถาวรเนี่ยนะ จะต้อง ให้ตัวเองเนี่ยมี เรียกอะไรมีความสามารถในการจัดการสิ่งที่จำเป็นนะเช่นเรื่องศัตรูพืชเรื่องดินเรื่องพันธุ์ข้าวนะถ้า เราไม่ใส่ใจเรื่องความสามารถในอาชีพเราเนี่ยนะเราก็จะกลายเป็นอาชีพชั้นสองแล้วก็ไม่มีอนาคตต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีศักดิ์ศรีเราก็ต้องพัฒนาไอ้เทคนิคที่จำเป็นเหล่านี้ ให้ได้เหมือน